ไอ้เรื่องหยังอ่าบอกมึง
เลขศูนย์
ให้ อร่อยได้บ่ หนึ่งสอง คืบเดียวครับพี่น้อง คืบหนึ่งเอาปล่อยอ่าศูนย์แปดเก้า
เอามือนี่ถึงได้ไหมเนี่ย
อ่าศูนย์อันนี้ศูนย์แปดเก้าเนาะอำลี
อืม
มื้อนี้ไปซื้อของ ผมซื้อหยังมาหูบ่
ซื้อยัง
ซื้อของเล่นมา
ซื้อของเล่นมาเป็นบ่
อยากให้เล่นไหม
อยากให้เล่น
เออเดี๋ยวว่าอยากให้เล่นเล่นบ่
เล่น
ถ้าเอาลงได้ผมให้ร้อยหนึ่งนี่ บ่
ฮะ
ให้ร้อยหนึ่ง
ลงหน่อยอร่อยนึงมันบ่
แมนแมนแมน
จัดไป
มา
อืมเริ่ม
อืมมาดิ เออครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพี่สำลีคุณสำลี คุณสำลีมีน้ำใจ ถ้า โยนลูกปิงปอง เข่าครับเนี่ยไงเข่านี่
เข้าถ้วยเข้าถ้วย
เขาถ้วยเออไม่ถ้วยไม่ถ้วยอ่า
ถ้วยมันตื้นไปหน่อยนึงอ่ะ
บ่หูแหล้ว ประมาณจักสามแผ่น
สามเป็น
สามแผ่น
ประมาณ
ผม
หกสิบหกสิบเซน
ให้ อ่า ให้โยนสามครั้ง
สี่สิบแปดสิบเซนเออ
ให้โยนสามครั้ง อืมถ้าโยนได้
เอาไปร้อยหนึ่ง
เอาไปร้อยหนึ่ง
โอเคจัดไป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยอีกสักครู่แป๊บหนึ่ง
มา หูแล้วว่าไผเป็นไผ
หัวหัวกติกาหรือยัง
หูแล้ว
อ่าจากก็นี่คือมีลูกปิงปอง
อ่า
มีลูกปิงปอง
แมน
เออต้องจับปิงปองได้สามลูกเทื่อละลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพึ่ง
อืม อืม อืม
ไอ้ ไอ้อันนี้ได้หรอ
ถ้วยถ้วย
ถ้วยมา ถ้วยถ้วย
ถ้วยถ้วย
อันนี้เล่นอยู่ในเฮือนเลยนะครับ
เนี่ยดูมันว่าไผเป็นไผว่าไผฝีมือว่ากันในพระหูว่าเนี่ยเทพโยนปิงปองอ่า
คือใจตอนนี้ แมนไว้อันคนคุยนี่นะคุยโพดจากหูนะ
เออเทพโยนปิงปอง
นี่ปิงปองอ่า
ทำอะไรได้หมดอืม
โยน โยนใส่ถ้วยนี่ นะเข้าใจนะ
อ่าเออ
ให้ได้
กี่อันกี่ลูก
สามลูกสามครั้งถ้า
สาม ขอหกครั้งไม่ได้บ่
โอ้ยบอบอ
ถ้าสามครั้งมันเข้าถ้าหกครั้งมันไม่เข้ามันจะได้เลขสักตัวบ่
หืมมันได้
อ่า
สามครั้ง
สามตัว
สามตัว
โอเค
เออ
จัดไป
ถ้าสามครั้งบ่ได้กับบ่ให้
อ่าบ่ให้เงิน
บ่ให้เงินเลย
แต่โยนใหม่ได้ไหม
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้แต่เดี๋ยวเอามานี่ก่อน
อ่าโอเคโอเค พอดีได้ค่าน้ำมันพี่ได้ค่าน้ำมันกลับเออเล่นกันแบบนี้เลยใช่ไหมจะจะให้ตังค่าน้ำมันทีต้องลงทุนโยนกระป๋องให้โอ้โถ
เออ แมนบ่แมนแต่ร้อยหนึ่งได้ผมสิให้ห้าร้อยเลยเอาเหรอ
ห้าร้อยโอเคเอาจัดไป
อ่า
ห้าร้อยจกมาเลย
ห้าร้อยไหม
โอนเลยโอนเลย
บ่บ่สิโอนไม่มีมีสดอยู่แค่ร้อยเดียวนี่เออ
โอเคตกลงตามนั่นตามนั่นเลยเอาโอเคลูกผู้ชายบอกคำใดคำนั้นเออ
แมน ลูกผู้ชายคำใดคำนั้นนะครับมา
อ่ะตรงไหน
เอาก่อน เดี๋ยวก่อน อ่าเดี๋ยว
ตรงไหนตรงนี้ป่ะ
ต่อให้เอาแค่นั้นละขยับไปอีกนิดนึงนี่ละมองนี้เด้อ
เอางี้ดีกว่าขอลองก่อนในบอลหนึ่ง
ขอลองก่อน
แม้คนเราต้องรู้ว่าคน
อ่าลองลองลองเดี๋ยวให้ลองให้ลองเอา เอาใกล้ๆหนึ่งไหนนี่ ยางจังสี่เบิ้ง ขาเก่าเลยให้เก่าเดียวเก่ายังไงโอเค
โอ้ยกับกาวเดียวก็ได้บ่
เอาให้เก่าเดียวพอนี่ต่อให้เลยเก่าหนึ่งเห็นวะ
ทำนี่ก็ได้เดียว กาวหนึ่งอยู่นี่นี่
อ่า
เนี่ย
โอเคให้เก่าหนึ่ง
โอ้มันนี่มันโยนมันก็เด้งออกตัวแก้วลึกมาได้บ่
บ่หูแล้วบ่นี่แหละเอาเอาเอา โยนเบิ้ง
ทดสอบก่อนนะครับพี่ทุกคน
ทดสอบก่อนเนาะทดสอบก่อน
ตัวทดสอบนี่เอาตัวไหนดีอะจับเลย
อืม เอาจำมาตัวไหนกันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโยนมาเลยโยนมาเลย โยนมาเลย โอ้ไก่หนึ่ง <laughs> หัวเขา
บอกเขาบอกเขาไปว่าบอก
<laughs> บอเอาไหม
เอาไหม ทีนี้ได้แล้วโอเค
ได้แล้วเห็นวะ
โอเคเอาจริงเอาจริง
ที่นี่ คือเดี๋ยว คือกติกาของผมเนี่ยมันมึงนี่แสงเนี่ยจังหน่อย คือกติกาของผมจะให้
อ่ะ
ให้สำลี
อืม
จับในนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไหมมา จับในนี่ในนี่นี่ในลูกปิงปองเนี่ยสิมีตัวเลขอยู่
มีตัวเลขอ่ะมีตัวเลขอืม
มีตัวเลข จับก่อนลูกแรก จับก่อนลูกแรกได้ได้เลขหยัง ได้เลขหยังอ๋อบอกมึง
เลขศูนย์
ให้มาใกล้ๆ
ศูนย์
ศูนย์อ่าศูนย์บอศูนย์โยนเลย โยนเลยเดี๋ยวก่อน โยนเลย
สามแผ่นเมื่อกี้ทำเล่นพี่เมื่อกี้ทำเล่น
เออทำเลนคุยอีกแล้วทำเลนนี่เอาจริงกันวะเนี่ย
เอา เอาจริงแล้วทีนี้
อะไร สามครั้งแล้วนะสามลูกนะได้เลขศูนย์ศูนย์แท้ๆเอาไกลๆของเก่าแค่เก่าเดียวเนี่ยอุ้ยบ่แม่นเนี่ยไก่พูดขยับไปอีก สมดีนี่โก้งเลยนี่
มันไม่ได้ใกล้ มันไม่ได้ใกล้นะพี่มันเด้งนะนี่ลูกปิงปองมันเด้งนะนี่
อ่า อ่าอ่าอ่ามา เดี๋ยวเร็ว
โอ้มันลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอมึงไกลๆก่อน
อร่อยนึงมันเสียวเนี่ย
ลองลองมึง มึงอยู่ไกลๆเนี่ยแค่นี้เองนี่
นี่ไง
เฮ้ยเอา เอา <laughs> บ่ได้เลขศูนย์
โอ้ย
บ่ได้เอาจับอีก จับอีก เขย่าเขย่านี่แฮง เอาตีเจ้าเลขหยังเลขต่อไป
เลขแปด
เลขแปดศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดครับพี่น้องเอ้ย คุยนี่คุยคักเอา ได้บ่ห้าร้อย ห้าร้อยได้บ่ หนึ่งสอง ได้บ่
โอ้ย
เอาแล้ว เอาศูนย์แปดแล้วตัวที่สาม หนึ่งตี เดี๋ยวลุ้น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 ได้จังหน่อย เดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ ตัวที่สาม เลขเก้าครับพี่น้อง
โอ้เด็กคุณแม่สิออกศูนย์แปดศูนย์เก้าติพี่น้อง
เออ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับเดี๋ยวเอาจี
ตัวใดเขาวินนะ ใครจะไปโยนเข่าเนาะแต่
โลกสุดลูกสุดท้ายโอ้โห แค่นี้เอาแล้วไหม คือคือนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเอากลมลงมึงกลมลงมึง นี่คืบเดียวครับพี่น้องคืบหนึ่งเอาปล่อยเลย
เอามือนี้ถึงได้ไหมเนี่ย มือนี้ถึงได้ไหมเนี่ย
เอา
การมาสมัครไหม
เอาอนุญาตอนุญาตให้คำเอาอนุญาตให้คำโอ้แบบไหนกัน เอาดอกแค่นี้โอ้ยโก้งเนอะเอาไหม คำจุดคำจุดอันนี้เนอะ มันแม่นมือนั่นคำแหม่ เอาไหมเอาไหม
ขออนุญาตได้ถึงนี้ได้ไหม
หนึ่งสอง
เอา
สงสัยสงสัยเก่ามากครับนี่
เอา
เฮ้ย
ฮะ
เก่ามากวะนี่
เก้ามาได้แล้ว
ได้ป่ะนี่ห้าร้อยนะ
ได้ ฮะเก้านะเนี่ย
เฮ้ย
เก้าแล้วเนาะ
เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ห้าร้อยเอาไปร้อยหนึ่งกันทั้งนั้น
เออ
เอาไปร้อยหนึ่งกัน นะ
เออ
เอ
ได้แล้วนะเขาบอกสามในหนึ่งในเข้ามาหนึ่งก็ได้ห้าร้อยรวมแล้วตอนนี้ได้มาร้อยหนึ่งแล้วเหลืออีกสี่เป็นหนี้ผมสี่ร้อย
อ เออ เนอะนะ
มาอีกตัวไม่เกี่ยวได้เก้า
เออ หัวเจ้าอีกนะ
เอาห้าร้อยอีกเอาร้อยหนึ่งพอ
เอาร้อยหนึ่ง
อ่า
เอาสองครั้ง
เอาสองครั้งถ้าเกิดเข้าก็เลขสองตัวไปเลยงวดนี้
อ่าก็เขาอะไรสองตัวเอา
อ่า
อ่าเพิ่นอยากเสี่ยงขอร้อยหนึ่งนะ ตามใจเพิ่นมาใกล้ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
เออเอา เด็กหยัง
เลขศูนย์เลขทำไมไม่ได้เขียน
เฮ้ อ้าวผิดแล้ว
โอ้
เอาไหม
ไม่ไม่เขียน
ไหน
เลขหก
เลขหกอ้าว
อ้าว ได้เรื่อง
เลขหกครับ เอาขยับไปในแม่เมื่อกี้นี่โก้งอยู่ได้เนี่ยให้ให้เหยียบสินคือเขาอยากคือเขาให้อยู่เส้นนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี่เพิ่นมาพี่ได้เออแต่ก็ให้แต่ก็ให้
มี
เอออ่ะ สองสองลูก สองลูกเนาะ
สองลูกเขาหนึ่ง
สองลูกเขาหนึ่ง
ได้ตังค์
ได้ตังค์
ร้อยหนึ่งถ้าไม่เข้าก็คือได้เก้าตัวเดียว
อ่า โอเคหนึ่งสอง บอกเขา
เอาตายเลย
บอกเขา เอา
มองมันต้องอยากเลยเนาะ
อยากเล่น เฮ้ย ตัวที่
โอ้จับได้ทุนอีกแล้ว
เอาออก
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วเอาทำไมไม่มี
พี่ไม่ได้เขียนนะ
อ๋อผมไม่ได้เขียนใช่ไหม เอาไหม ปึ๊บ เลขไหน
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขจะออกหนึ่งเก้าแล้ว
อ่าเลขหนึ่งเลขหนึ่งเมื่อกี้ยังก็
หก
หกหนึ่งบ่
หกกับตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง
หกหนึ่ง
อ่ะ เออหกหนึ่ง
บ่ เอาแล้ว จีดีดีดิดดิดจีดีดีดิดหนึ่งสอง เต้ย <laughs> อุ้ยเข่า
เข้าเสย
เข่าเสยนะ
เข้าอะไรเลยดิ
หนึ่ง
หกหนึ่งเก้าเลขที่เข้าก็มีหนึ่งกับเก้าเท่านั้น
บ่
เอาก็ใช่ไงก็มันพวกนั้นมันไม่เข้ามันเข้าสองอันนี่เล่น
เขาเขาเลยอย่างนี้เนี่ย
หนึ่งกับเก้า
หนึ่งกับเก้า
เข้าสองตัว
เอาเข่าสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนให้ก่อนเอาเนี่ยเอาเป็นแนวทางเป็นเล่นเกมแต่ว่า
เป็นแนวทางหวย
มันเป็นแนวทางได้เสี่ยงโชคได้
เข้าเออเข้าหนึ่งกับ
ตอนแรกตอนแรกมัน
เข้าเก้า
ตอนแรกจับบอแมนตอนแรกจับได้เลขหยัง
ตัวแรกจับได้เลขหก
บอแมนไอ้ทั้งสามตัวก่อนเขียนให้แน่
ครั้งแรกที่ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์แปดเก้าทั้งหมดนะนะ
เออศูนย์แปดเก้าเอาปากกาเขียนเบิ้ง
เลขทั้งหมดศูนย์แปดเก้าทั้งหมดศูนย์แปดเก้าเขียนให้ดู
เดี๋ยว เล่นเกมนำเสียเงินนำเดเลขนำเอา <laughs> ตัวแรกคือศูนย์แปดเก้าครั้งแรกเออครั้งแรกศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปด ศูนย์เก้าสามตัว
อ่าศูนย์แปดเก้า อ่าศูนย์อันนี้ศูนย์แปดเก้าเนาะ
ตัวแรกศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ตัวที่สองนี่หกหนึ่ง
ตัวที่สองหกหนึ่ง
ออกเลยจะออกอีกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหกหนึ่งอ่าหกหนึ่งไปก่อนบุงูแล้วสิออกบ่ออกบุงูหกหนึ่งอ่า
อ่า
อันนี้คือครั้งแรกนี่ได้ยังก็ศูนย์แปดเก้าหกหนึ่งทีนี้เขียนไอ้ตัวที่มันโล่งเหมือน
แปดเก้า หกหนึ่ง ก็หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง
ไอ้หกเก้าไอ้
หกเก้าเออ
ไอ้หนึ่งเก้าตัวที่ลงคือหนึ่งเก้า
หนึ่งตัวแรกตัวตัวแรกตัวแรกเก่าหนึ่งอ่าวงกลม
เก้า เก้าหนึ่ง
อ่าเอาชูชูชู
อ่า ตัวที่เข้าใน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 ถังเนาะในกระป๋อง
ชู อ่าตัวที่เข้าใน
ในกระป๋อง
ในกระป๋องอ่า
เออในที่ใส่อ่ะ
อ่าให้เห็นไฟหน่อยจังหน่อย
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
นี่ตัวนี้อันวะ
เก้าหนึ่ง
เก่าหนึ่ง เออตัวที่เข่าเก่าหนึ่ง
ที่เขาเก้าหนึ่งสู้น้ำพซุ่มพเขา
อ่าตัวตัวนี้ตัวนี้ที่
จับจับมาสามครั้ง
จับสามครั้ง เออ
จับสองครั้ง
เข้าครั้งแรกได้เก้าเนาะครั้งที่สองหกหนึ่งเข่าเลขหนึ่ง
สอง อ่าฮะ
อืม โอ้
แปด แปด ศูนย์แปดเก้ากับหกหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่ง
น่ะอาจารย์สั่นเลยติ
แมน
เอ้ย
เออมันออกตัวเก่าได้เลย
เอากับบ่ฮู้แล้วว่ามันสิออกบ่เป็นแนวอันนี้เล่นเกมนะเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง
ออกอีกเลยนี่ เลขเก้าหนึ่งบอก
<laughs> แปลกๆก็ว่าสิออกไปออกไปไปใช้ก็ไปศาลฮันนี่เดี๋ยวติดตามผมติดตามนะครับ
ตามผลงานเด้อ
อ่าแล้วก็ สำลีสิไปคือกันนั่นวะ
ไปคือกัน
เอาฝากช่องเจ้าของ
ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับช่วงนี้ก็จะงดไลฟ์สดสักระยะหนึ่งนะครับจะเป็นทำคลิปเยอะขึ้นมานิดนึงยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ
อืม อืม ครับ
รวยๆเฮงๆรับรอง
รวยๆเฮงๆครับ
งวดนี้มีเฮแน่นอน
ครับรวยๆเฮงๆครับ
เฮงๆกันนะครับ
รวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับผมกดติดตามด้วยนะครับทั้งสองช่องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ